ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 แล้วนะคะและช่วงนี้ค่ะเชฟเนี่ยก็จะมีเมนูเจอีกหนึ่งเมนูนะคะมาฝากกันด้วย
เอาละ แน่นอน ครับ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไป วันนี้ก็ออกไฮโซนิดนึง
ค่ะ
ใช้น้ำมันมะกอกราดจะย่างเห็ดเอา
ค่ะ
ลืมติดเตาเลยท่านผู้ชมรีบไปนะครับเมื่อกี้เจอข้าวผัดอร่อยมากรู้สึก ไม่รู้ว่าจานนี้จะสู้ข้าวผัดได้หรือเปล่าเนาะ
แหม อ่ะเมนู
ตอนนี้เราใช้เห็ด1 2 ชิตาเกะนะครับเห็ด3อย่าง
กี่อย่างเอ่ย
เราใช้ทั้ง3อย่าง ตัวนี้เนี่ย ก้านมัน
อืม
แน่นอน
เห็ดนี่มีวิธีการเลือกไงคะเชฟคะ
จริงๆแล้วก็อย่าให้เลือกที่อย่าให้ช้ำแล้วกันนะครับตัวนี้เห็ดนางรมหลวงก็คือออรินจินั่นเองนะครับ
ออเรนจิ
ที่เห็ดเดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกอะที่เชียงใหม่ที่วังน้ำเขียว
ค่ะ
มีการปลูกกันได้กันเยอะมาก
แต่พูดถึงเมนูเจแล้วเนี่ยเห็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอาหารหลักเลยนะคะ
เอาแน่นอนแน่นอนครับว่าเห็ดวันนี้เนี่ย
มันอร่อยทานง่าย
แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับซึ่งเรานิยมใช้เห็ด3อย่างขึ้นไปเพราะว่าเวลา3อย่างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าการทดสอบทางการแพทย์เนี่ยเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยในการทำให้ร่างกายเกื้อกูลกัน
ค่ะ ค่ะ เกื้อกูลกัน สามอย่างนะคะ
3 อย่างเพิ่ม3อย่างขึ้นไป นะแต่คน3คนขึ้นไปแล้วมันจะ
ไม่ดี เชฟคะเราอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ
อะไร เราก็พูดได้ใช่ไหม
หมายถึงว่าอยู่คนเดียวก็แบบอาจจะแบบ
หัวหาย
สองคนอาจจะแบบดีขึ้นนะถูกต้อง
2 คนเพื่อนตาย 3 คน3 คน
เหนื่อยหนัก
ใช่ไหม3คนมาทานเจดีกว่าท่านผู้ชม
ถูกค่ะ
3คนต้องมาทานเจด้วยกันเอา
มีตอนนี้นะคะ
อย่าง
เราย่างเห็ดแล้วมีอะไรบ้างคะ
นี่เลย ตัวนี้เนี่ยผม
เจเหมือนกัน
ท่านผู้ชมลาบ ผมใช้หมูยอเจตัวนี้หมูยอเจเนี่ยตัวนี้ทำมาจากบุกแล้วก็ ถั่วเหลือง
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาต
ตัดเลย1ชิ้นนะครับทาน บุกแล้วก็มีถั่วเหลืองด้วย
อืม
เดี๋ยวผมขอชิมหมูยอเจหน่อยฮะ
เป็นไงบ้างคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้มีหมูยอเห็ดด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเรา ก็มีใจที่อะไรอะฮะ
ลาเวนเนื้อสัตว์แต่ว่าพอดีเขาทำออกมาแล้วไงเราก็ต้องใช้บริการเขาหน่อย
เราเป็นเนื้อสัตว์ ไม่ใช่ฮะเพื่อการทานอาหารต้องให้มีรสชาติด้วยไง ผมก็จะซอย นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ก็กริลเหมือนกัน
ผัดกริลไปก่อน จริงๆต้นหอมเราก็ใช้ไม่ได้ผักชีก็ใช้ไม่ได้สำหรับลาบนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยผมก็ต้องมีผัก นะครับโดยใช้แครอทเป็นสีสันนิดนึง อย่างน้อยก็จะมี ผักที่เป็นผักสดนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากนะครับ นะเป็นเครื่องลาบใส่นิดนึง เพื่อให้มีผักกรอบๆนะครับแล้วเช่นเดียวกันผมก็ใช้
แตงกวา
แตงกวา
เราจะมาดูซิว่าลาบเจเนี่ยนะคะรสชาติจะจัดจ้านสู้ลาบธรรมดาได้หรือไม่
เอาละท่านผู้ชมหั่นได้2อย่างแล้ว
ตรงนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะเห็ด
ตอนนี้ผม เห็ดเริ่มได้ที่ไหม
ทำยังไงต่อดีคะ อ๋อเราก็ต้อง เอาไปคลุกกันใช่ไหมคะ
ตอนนี้ต้องลาบนี้ต้องมาคั่วแล้ว นะครับ พี่เชฟ
ข้าวคั่วก็ใช้ได้ปกติไม่เป็นอะไร
ข้าวคั่วปกติพริกขี้หนูปกติ
ถ้าลาบแล้วขาดข้าวคั่วนี่ไม่เป็นลาบเลยนะคะ
ไม่เป็นลาบไง นะครับพอผมย่างเสร็จแล้วเนี่ย ย่างเพื่อความหอมตอนนี้ผมจะมาปรุงลาบแล้ว
อืม
แล้วผมมีวิธีนี้หนึ่ง
ยังไงคะ
ตอนนี้ปิดไฟก่อน เปิดน้ำพี่เชฟหน่อยได้ไหม
นี่แหละน้ำจากที่เราผัดเห็ดเนี่ยแหละ ใส่ลงไป
จริงๆลาบท่านผู้ชม โดยเฉพาะลาบอีสานเนี่ย ลาบเป็นอาหารอีสานกับเป็นอาหารเหนือนะครับซึ่งจะต้องมีน้ำคลุกคลิกหน่อย
ค่ะ
ถูกไหม
แซ่บๆนัวๆ
ต้องมีน้ำคลุกคลิกอย่างนี้หน่อย เอาละ พอ พริกป่นเลย
ค่ะใส่ลงไป
โอ้ท่านผู้ชม นะคั่วพริกป่นเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจ1 2 3แล้วผมผู้ชม
เพิ่มความเค็มอีกนิดนึงใส่เกลือ
ฮะ
อืม
เห็นนะมีน้ำคลุกคลิกหน่อยถ้าเกิด
ค่ะ
ไม่พอผมชอบลาบที่มีน้ำเยอะหน่อย
อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมถ้าเกิด ทานกับข้าวเหนียวนะสุดยอดมันต้องข้าวเหนียวจิ้มนิดนึงนะ
จิ้มนี่สุดยอด
ฮะ เสร็จแล้วผมตัดด้วย
น้ำตาล
ประมาณนิดนึงนะท่านผู้ชม นะสะบัดไปหนึ่ง เพื่อตัดให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น เดี๋ยวผมให้น้องเขาชิมก่อน ว่ายัง
จะเป็นลาบได้หรือยังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันลาบได้ยัง ชิมน้ำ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 อยากให้ชิมน้ำ นะ ว่าความเค็มได้ไหม ความเผ็ดได้ไหม
ความเผ็ดได้ค่ะ เค็มก็โอเค
อ่ะฮะ
ไม่เค็มมาก
ผมเติมอีกนิดนึงเอาละผมปิดไฟเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ปิดไฟเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ส่วนตัวที่เป็น
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้วผักผมเด็ดใบสะระแหน่ใส่ลงไป นะ
อือหือ เราจะทำอะไร กับผัก
ตัวนี้เนี่ยลาบเนี่ยเรา วิธีเราคั่วนั้นไว้นะครับ แล้วก็เตรียมผักตัวนี้ไว้เลย นะ ตัวนี้ตัวน้ำมะนาวนะครับเราก็จะ
หั่นไว้
จริงลาบของผมเนี่ยจะต้องไม่เปรี้ยวนำ
หรือ
ไป อ่ะแค่นี้ก่อนคนแล้วชิม โหลาบ ผมบอกว่าเป็นลาบที่น่าจะอร่อยที่สุดนะ
เจ ได้ยังคะ Chef คะ
ช้อนไปไหน อ่ะพี่เชฟหาให้กัน ท่านผู้ชม เอาละ
ลาบเจนะคะ
ลาบเจนะ
โอ้โห
เปรี้ยวได้นั่นได้เอาละ
ข้าวคั่วสำคัญที่สุดค่ะ
ตอนนี้ข้าวคั่วใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผักใส่ลงไปท่านผู้ชม
เพราะว่าเราไม่มีหอมนี่เราก็ใส่อันนี้แหละ
นั่นแหละ พอคนเนี่ย
ยอด
ลาบมันจริงพอคนแค่นี้แล้วก็เสิร์ฟได้เลย
โอ้โห พอมีข้าวคั่วมานี่กลิ่นได้เลยค่ะเป็นลาบเลยค่ะ
นะครับ ลาบเป็นลาบเลย
ลาบเป็นลาบ
ซึ่งเวลาเรามีน้ำเนี่ยแต่เวลาใส่ข้าวคั่วไปแล้วเนี่ยน้ำก็จะ
ดูดโดนดูด
นะครับข้าวคั่วก็จะไป ดูดซับน้ำออกมา เอาละ
เหมือนขาดสีแดงพริกซอยๆใส่แต่งๆไหม
นี่แหละแล้วเช็ดหน่อยถูกไหมฮะ เสร็จแล้ว เราก็จะ เติมให้มีสีสันนิดนึง
นี่ ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ เติมให้แบบ รู้สึกว่า อ่ะดูแล้วมัน
ว้าว
นะครับ
มีสีแดง
จัดจานนิดนึงโอ้โหไปจัดจานนิดนึงแล้วตัวนี้ผักนะครับก็จะทานกับผักสดทั่วไปถ้าเกิดว่า
โอ้
เรามี ผักสดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะใส่แนบไว้ข้างๆอย่างนี้
อืม
นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็น
กะหล่ำปลี
นะก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน เนาะวางข้างๆอย่างนี้ นะ
ใบสะระแหน่
อีกสัก
นิดนึง
1-2 ใบ เอาละครับท่านผู้ชมก็
เรียบร้อยใช่ไหมคะเชฟ
เสร็จเรียบร้อย
นี่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าตานะคะของลาบเจนะคะโดยมีหมูยอเจด้วย
คือบอกแล้วว่าลาบของเชฟเนี่ย เปรี้ยวจะอ่อนนิดนึง นะผมเอาใจ พี่น้องชาวอีสานเขาจะทานลาบที่ไม่เปรี้ยวจัดนะครับตอนนี้จะเหมาะมาก ผมท่านผู้ชม
เป็นไงคะเชฟ
นะ
บอกแล้วค่ะว่าอาหารเจแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทานไม่ยากเลยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอะไรก็สะดวกสบายหาง่าย
หาง่าย
วัตถุดิบ ทุกอย่าง
ครับ
ออกมาให้เราได้เห็นนะคะเป็นแบบนี้นี่เองแล้วก็วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายๆมาคลุกๆกันเสร็จใส่ข้าวคั่วแค่นี้แหละ
ก็อร่อยด้วยนะครับเอาละครับเสร็จเรียบร้อยกับเมนูลาบเมนูต่อไปก็เป็นผัดหมี่ฮกเกี้ยนนั่นเองนะครับ
เป็นลาบเลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งจะง่ายเหมือนนี้อีกไหมและจะอร่อยเท่านี้หรือเปล่าไปพบกันช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้าค่ะ